คุณสมบัติประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ครับสำหรับคุณสมบัติของประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งวันนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบต.กำลังพิจารณาในเรื่องของคนที่จะมาทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งก็จะมีทั้งประธาน 1 คน และกรรมการประจำหน่วยอีก 9 คนนะครับ ทีนี้ประเด็นสงสัยในเรื่องของคุณสมบัติประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็คืออาจจะต้องแต่งตั้งบุคคลที่มีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ โดยในระเบียบเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นในข้อ 45 เนี่ยนะครับเขากำหนดเอาไว้ว่าก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 20 วันเนี่ยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่น โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ คุณสมบัติแรกเลยนะครับ คณะกรรมการประจำหน่วยเนี่ยจะต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ในส่วนของประธานเนี่ยนะครับ ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเขาให้พิจารณาแต่งตั้งจากข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบุคคลที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่สำนักงานกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้น คณะกรรมการท่านอื่นๆนะครับเขากำหนดไว้เป็นเพียงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็สามารถแต่งตั้งเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้ แต่ในส่วนของประธานเนี่ยนะครับ ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ให้พิจารณาแต่งตั้งจากข้าราชการ หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ หรือบุคคลที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่สำนักงานกำหนดนะครับสำนักงานในที่นี้ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับที่เขากำหนดไว้อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะ ในเรื่องของการจัดทำเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องใช้ผู้ที่มีความรู้มีความสามารถที่จะสามารถเขียนในเรื่องของรายงานเอกสารต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ